โอ้แม่เจ้า ใครจะคิดว่าอายุ 45 ก็เกษียณแล้ว เมื่อธนาคารกสิกรไทยเปิดตัวโครงการเกษียณก่อนเกษมสุข หรือ Early Retire สำหรับพนักงานอายุ 45 ปีขึ้นไป Oh no นี่คือจุดเปลี่ยนที่สะท้อนภาพวงการแรงงานยุคใหม่ วัยแค่ 45 อาจไม่ได้หมายถึงการก้าวใกล้เกษียณอีกต่อไป แต่กลับสะท้อนถึงการปรับตัวทางสังคมและเทคโนโลยีที่เข้ามาในโลกการทำงานอย่างชัดเจน ในอดีตดร.นิเวศน์ก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน ใครจะคิดว่าในช่วงที่ชีวิตกำลังพีคที่สุด ทั้งตำแหน่งเงินเดือนและอนาคตสดใส กลับถูกปลดกลางอากาศ เพราะวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งปี 2540 จุดเปลี่ยนวัย 44-45 ปี ที่บังคับให้ต้องหันหลังให้เส้นทางลูกจ้าง และก้าวสู่โลกการลงทุนที่ใครๆมองว่าบ้า แต่กลายเป็นการเปิดประตูสู่ความมั่นคง และอิสรภาพทางการเงิน แต่ใครล่ะจะสำเร็จได้แบบดร.นิเวศน์ เอาล่ะ เรื่องราวจะเป็นแบบไหนเปิดใจรับฟังกันได้เลยค่ะ ในปีพ.ศ. 2540 ซึ่งเป็นปีที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง ผมมีอายุ 44-45 ปี บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ที่ผมทำงานในตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการอยู่กำลังล่มสลาย ผมถูกให้ออกจากงานที่มีความมั่นคง เงินเดือนสูง และมีโอกาสเติบโตอย่างรวดเร็ว ก่อนถึงวันนั้นผมไม่เคยคิดว่าจะต้องตกงานเพราะถูกให้ออก ผมคิดแค่ว่าผมคงจะอยู่ไปเรื่อยๆจนถึงวันเกษียณที่อายุ 60 ปี และมีเงินเก็บหรือเงินออม รวมถึงเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่บริษัทจัดให้เพียงพอที่จะอยู่ต่อไปได้ตลอดชีวิต อาจจะถึง 80 ปีด้วยซ้ำ แม้ว่าในวันนั้นผมยังไม่เคยคิดถึงเรื่องแผนการเงินเพื่อการเกษียณ หรือแผนการเงินเพื่อความมั่งคั่ง หรือเพื่ออะไรต่างๆ รวมถึงแผนการเงินเพื่อความสุข เพราะในเวลานั้นไม่มีใครคิดหรือพูดกันในเรื่องเหล่านั้น เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ยังไม่ค่อยมีใครที่แก่พอที่จะคิดถึงเรื่องเหล่านั้นในประเทศไทย ก็คนเพิ่งอายุจะ 40 กว่า ถ้าพูดถึงวันที่จะเกษียณก็คงเป็นคนที่ไม่มีความทะเยอทะยาน หรือมีพลังในการที่จะทำงานหาเงินเพื่อความมั่งคั่งพอ คนอายุเลข 4 นั้นเป็นช่วงที่เรียกว่าพรามที่สุดของชีวิต เพราะมีความรู้และประสบการณ์ทำงานเพียงพอที่จะทำงานสำคัญที่สุดของกิจการหรือบริษัท เป็นช่วงที่ยังมีพลังและความทะเยอทะยานสูงสุดในชีวิต และแน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาที่หาเงินได้สูงสุดในฐานะคนขายแรงงานในช่วงเวลานั้น แต่อายุ 45 กลับเป็นเวลาที่ผมตกงาน และโอกาสที่จะหางานที่ดีเหมือนเดิมแทบไม่มี เงินเก็บเงินออมที่มีอยู่นั้นไม่น่าจะพอที่จะใช้ชีวิตในครอบครัว ที่มีภรรยาที่ไม่ได้มีเงินเดือน และมีรายได้เพียงจากการสอนเปียโน และลูกเล็กๆที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่มีค่าใช้จ่ายสูงลิ่วผมคิดว่าเส้นทางชีวิตผมและครอบครัวอาจจะต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าผมจะต้องเกษียณก่อนกำหนดอย่างไม่ตั้งใจ โชคดีที่ผมได้งานใหม่อย่างรวดเร็วแม้ว่าจะเป็นงานที่ไม่ได้มีความหมายอะไร แต่ก็ไม่ได้เป็นงานหนัก ซึ่งทำให้ผมมีเวลาคิดและทำสิ่งที่ผมเริ่มเห็นว่าเป็นชีวิตใหม่ของผม นั่นก็คือการลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยเคยทำกันแบบบ้าคลั่ง แต่ในวันนั้นกลับเป็นสิ่งที่คนเลิกทำกันหมด คนที่เพิ่งคิดว่าจะเข้าไปทำคงจะถูกมองว่าเป็นคนบ้า เพราะตลาดหุ้นนั้นเป็นแหล่งที่ทำลายคนที่เข้าไปเล่นจนหมดตัว และบางคนถึงขนาดฆ่าตัวตาย เพราะเจ๊งหุ้น เช่นเดียวกับบริษัทและกิจการต่างๆที่อยู่ในตลาดหุ้นที่กำลังล่มสลายเหมือนกัน ผมคงไม่ต้องบอกว่าการประสบกับปัญหาชีวิตที่ต้องตกงานที่อายุ 44 ปี ครั้งนั้นเป็นโชคดีที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนของผม ชีวิตผมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทุกทาง ความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นเหนือจินตนาการ ความสุขเพิ่มขึ้นเต็มศักยภาพ เพราะมีความมั่นคงในชีวิตและมีเงินมากพอที่จะซื้อความสุขบางอย่างที่ซื้อได้ และซื้อความสะดวกสบายที่ช่วยลดความทุกข์หลายๆ อย่างลงไป ผมยังทำงานเป็นลูกจ้างต่อไปอีกประมาณ 7-8 ปีจนอายุ 51-52 ปี จึงเกษียณ ออกจากงานประจำมาเป็นนักลงทุนเต็มตัวในวันที่มีเงินมากพอแล้ว ซึ่งไม่ใช่เงิน 200-250 เท่าของรายจ่ายประจำเดือนที่เป็นอัตราที่ใช้วัดกันเป็นมาตรฐาน อย่างเช่น ถ้ามีรายจ่ายเดือนละ 4-5 หมื่นบาท จะต้องมีเงินในพอร์ตลงทุน 10 ล้านบาทเป็นต้น แต่ในกรณีของผมนั้นถ้าจำไม่ผิด ผลตอบแทนต่อปีเฉลี่ยจากการลงทุนในวันที่ผมเกษียณน่าจะมากกว่า 5 เท่าของรายจ่ายประจำปีแล้ว และที่ผมเกษียณก็ไม่ใช่เพราะเงินในพอร์ตมากพอแล้ว แต่เป็นเพราะว่างานประจำนั้นหนักและมีความเสี่ยงสูงเกินไป ความคิดและความเห็นของผมสำหรับการเกษียณก่อนกำหนดก็คือ เราควรจะมีเงินจาก passive income หรือรายได้ที่มาจากการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรืออะไรก็ตามที่ไม่ได้มาจากการทำงานด้วยแรงงาน สูงกว่ารายจ่ายประจำเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2-3 เท่า โดยที่การคำนวณผลตอบแทนและรายจ่ายจะต้องอนุรักษ์นิยมอย่างมาก อย่างเช่น ถ้าเป็นพอร์ตหุ้นรายได้จากการลงทุนต่อปีไม่ควรจะเกิน 5% ต่อปี พันธบัตรและหุ้นกู้ไม่ควรเกิน 3% และเงินฝากก็ไม่เกิน 1% ส่วนสินทรัพย์อื่นๆที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้อย่างเช่นทองและที่ดิน หรือบ้านที่ไม่ได้ให้เช่า ผลตอบแทนก็คือ 0% ส่วนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านั้นก็ดูตามที่เป็นจริงว่ามีรายได้เท่าไหร่ต่อปีในอดีตที่ผ่านมา และก็อย่าไปเชื่อหรือใช้ตัวเลขของคนที่ขายบริการบริหารเงินที่มักจะบอกว่าหุ้นที่ให้ผลตอบแทนปีละ 10% ในระยะยาว เพราะอดีตไม่น้อยกว่า 10 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในตลาดหุ้นไทยนั้น ผลตอบแทนต่อปีแทบจะเป็น 0% ในด้านของรายจ่ายนั้น การประมาณการแบบอนุรักษ์นิยมหมายความว่า รายจ่ายนั้นต้องรวมเหตุฉุกเฉินที่จะต้องใช้เงินจำนวนมากอย่างเช่น เรื่องของสุขภาพและวินาศภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินและอื่นๆ นอกจากนั้นที่สำคัญมากๆก็คืออัตราเงินเฟ้อที่จะทำให้รายจ่ายประจำปีจะต้องเพิ่มขึ้น จริงอยู่เงินเฟ้อพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไป ของไทยอาจจะไม่สูง แต่บางรายการอย่างเช่นเงินเฟ้อที่เกี่ยวกับสุขภาพหรือการศึกษาอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าได้ ด้วยแนวคิดและการคำนวณรายได้และรายจ่ายดังกล่าว บวกกับประสบการณ์ส่วนตัวผมคิดว่า คนกินเงินเดือนส่วนใหญ่รวมถึงคนที่มีตำแหน่งงานที่สูงระดับหนึ่ง และแม้ว่าจะเป็นคนที่จบการศึกษาระดับสูง รวมถึงที่จบจากมหาวิทยาลัยต่างประเทศ ถ้าไม่มีทรัพย์สินหรือมรดกจากพ่อแม่มาก่อน จะไม่สามารถหรือไม่ควรที่จะเกษียณก่อนกำหนดในช่วงอายุ 45 ปี หรืออาจจะถึง 50 ปี เพราะรายได้จะหายไปมากในยามที่กำลังทำรายได้สูงสุดตามเงินเดือนและตำแหน่งงานที่สูงขึ้น ขณะเดียวกันเงินออมและเงินลงทุนก็ยังมีไม่พอที่จะสร้างรายได้ Passive Income ที่มากพอ และปลอดภัยที่จะนำมาใช้จ่ายได้อย่างไม่กังวลที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่ทำให้ชีวิตมีปัญหา ว่าที่จริงผมคิดว่าการที่คนรุ่นปัจจุบันจะมีอายุที่ยืนยาวเป็นร้อยปี การเกษียณที่อายุ 60 ปีสำหรับคนส่วนใหญ่ก็แทบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ตัวเลข 60 ปีนั้นในช่วงที่เป็นเด็ก ผมจำได้ว่าคนอายุ 60 ปีก็ถือว่าแก่มาก และมักจะใกล้ตายแล้ว ดังนั้นการพูดถึงเรื่องการเกษียณที่อายุ 45 ปีสำหรับคนรุ่นใหม่ จึงเป็นเรื่องเพ้อฝันสำหรับผม เป็นเรื่องของนักสร้างแรงบันดาลใจที่พยายามสร้างความฝันให้คนคิดถึงการทำธุรกิจ หรือการทำสตาร์ทอัพเพื่อสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะใช้ชีวิตที่อิสระเสรีมีความสุขตั้งแต่อายุยังน้อย โดยที่ตัวอย่างนั้นมีมากมาย ผมทำได้คุณก็ทำได้ แน่นอนว่ามีคนทำได้ แต่คนที่ทำได้นั้นส่วนใหญ่อาจจะมีฐานของทุนจากครอบครัว หรือในกรณีที่อยู่สหรัฐหรือประเทศที่ก้าวหน้าก็จะมีฐานของทุนจากสถาบันการเงิน และกองทุน Venture Capital ต่างๆ นอกจากนั้นพวกเขาก็มักจะเป็นคนที่กล้าเสี่ยงและเสี่ยงได้ นอกจากนั้นพวกเขาจะต้องมีคุณสมบัติอื่นๆ อย่างเช่น การเป็นผู้นำ การมีความสามารถทางด้านการศึกษา และความรู้ในการทำผลิตภัณฑ์ หรือความรู้ทางธุรกิจ พูดง่ายๆ คนที่สามารถทำได้และกล้าทำน่าจะมีจำกัด คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ถ้าบริษัทหรือกิจการเปิดให้มีการเกษียณก่อนกำหนดสำหรับคนที่มีอายุแค่ 45 ปีขึ้นไปในยามนี้ เหตุผลก็คงเป็นเพราะว่าคนอายุ 45 ปีขึ้นไปอาจจะไม่สามารถสร้างผลงานให้บริษัทในอนาคต ได้คุ้มค่ากับเงินเดือนที่สูงและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นอกจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีโดยเฉพาะ AI ที่คนอายุมากจะตามไม่ทัน ดังนั้นเขาต้องการลดคนกลุ่มนี้ลง ถ้าเราเป็นคนกลุ่มนี้แล้วกำลังคิดถึงการเกษียณก่อนกำหนดเพื่อไปใช้ชีวิตในฝัน ผมคิดว่าจะต้องตรึกตรองให้ดี เพราะความเป็นจริงจากตัวเลขและเหตุผลที่กล่าวมานั้น มันอาจจะบอกได้ว่าเป็นไปไม่ได้ และถ้าเราทำสุดท้ายอาจจะเป็นฝันสลาย เหนือสิ่งอื่นใดก็คือชีวิตหลังเกษียณนั้นอาจจะไม่ได้มีความสุขตามที่เราฝันไว้ ตัวอย่างเช่น การไปอยู่ในชนบท ทำสวน ทำไร่ ทำนาเล็กๆน้อยๆนั้น ถ้าต้องทำทุกวันก็อาจจะเบื่อ อย่าลืมว่าอากาศเมืองไทยนั้นร้อนตลอดปี เช่นเดียวกับการท่องเที่ยวที่มีความสุขนั้น ถ้าเที่ยวคนเดียวบางทีก็อาจจะเหงา และเบื่อได้ถ้าทำบ่อยเกินไป ถ้าพูดถึงพื้นฐานของมนุษย์วัดจากยีนแล้ว ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์นั้นก็คือการทำงานหาอาหารที่อยู่อาศัย และปัจจัยต่างๆที่จำเป็นในชีวิตเพื่อที่จะเอาตัวรอด ซึ่งในสมัยนี้ก็คือการหาเงินซึ่งหลักๆก็คือการทำงาน แต่เมื่อทำมากและเครียดก็ต้องพักผ่อนหาความรื่นรม ดังนั้นชีวิตที่ดีและมีความสุขก็คือทำงานพักผ่อนและหาความรื่นรม ในอัตราที่พอเหมาะสำหรับแต่ละคน การเกษียณนั้นเป็นวิถีชีวิตที่เพิ่งเกิดขึ้นแค่ไม่กี่ร้อยปี สมัยที่ผมยังเป็นเด็กเล็กนั้น พูดตามตรง ครอบครัวและตัวผมเองไม่เคยมีคำว่าเกษียณ การหยุดทำงานก็เพราะว่าทำไม่ไหว และนั่นก็คือตอนที่แก่มากและใกล้ตาย ดังนั้นถ้าถูกบังคับให้เกษียณก่อนกำหนด เราควรจะคิดว่าเราตกงาน และก็ต้องหาทางใหม่ อาจจะเป็นแบบผมที่หางานที่เบาลงและไม่ตรงกับอาชีพเดิม เพื่อหางาน นอกจากนั้นก็อาจจะต้องคิดถึงการลงทุน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการลงทุนในหลักทรัพย์ แม้ผมจะคิดว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีและอาจจำเป็น แต่อาจจะเป็นการทำธุรกิจหรืองานใหม่ที่แตกต่างจากการเป็นลูกจ้างประจำปี ซึ่งในยุคนี้เราก็อาจจะทำได้ไม่ยากนัก เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ถ้าเราต้องตกงานจาก AI เราอาจจะต้องศึกษาดูว่าเราจะเรียนรู้และใช้ AI เปลี่ยนชีวิตเราได้ไหม ทั้งหมดนี้ด้วยความปรารถนาดีจากผมที่เคยโชคดีที่ต้องตกงานในช่วงอายุ 45 ปี เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอายุ 45 วัยเกษียณหรือตกงานในแบบฉบับของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ แล้วทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคะ ถ้าจะต้อง Early Retire ในอายุ 45 ปี หากคลิปนี้มีประโยชน์ขอรบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้จิมด้วยนะ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ